ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอาเกมหาย เกม Ark Survival Evolved ด้วยนะ อันนี้ปะ วันนี้ฉันมีโปรแกรมว่าจะทำกองคาราวาน ซึ่งถ้าเราชักแถวกันไปนี้ มีโอกาส สูงเลยที่มันจะแตกฝูง ฉะนั้น ข้าว่าเราควรที่จะมีพาราเซอร์ เดี๋ยวนี้จะไปจับพาราเซอร์กันด้วย เอาเดี๋ยวนะ ตัวขนสัตว์ชั้นดี ใช่ เดินให้ทั่ว map กันวันนี้ข้าว่าเดี๋ยวผลิตลูกดอกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะ ไม่ชัวร์ว่ามันจะพอหรือเปล่า
A few moments later.
โอ้ยตัวนิ่ม นี่แหละ นี่แหละ โอ้โห แต่เลเวลไม่ไหวมากเลยอะมันเกิด โอ้ยนี่ไง โอ้ยตัวนิ่มมันเกิดแถวนี้เหรอ นี่แหละฟาร์มหิน โอเค 200 ก็ได้นะ โอเค เบอร์เมโจเบอรี่ นี่ไง ใส่เข้าไป 30 อันน่าจะพอนะ กลับมาก็น่าจะได้พอดี ลงทางนี้ไม่ น่าจะจบไม่สวย โห แต่ว่าก็ต้อง อ้อมไกลเลยอ่ะ ฉะนั้น ทางที่ดี คือทางลัด ไปกู นี่ได้ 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 โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ ช้าเด้อ คุณเสือ จะมาชอบสิงภูเขาอยู่แล้วด้วยอ่ะ สบายสบาย easy เรื่องแค่นี้ โอเค โอเค แล้วก็เจอแล้วไง พาราซอข้างหน้า 83 จะต้องการโดยประมาณสัก 300 บวกกำลังดี ตัวนั้นเท่าไหร่อะ มองไม่เห็น โอ้โห 400 นี่ละ นี่ละ เดี๋ยวฉันจะจอดไอ้เจ้าเสือไว้ตรงนี้แล้วกัน มีอะไรเข้าชาร์จเลยนะ ช่วยด้วย โอ้โห หญ้าบนตัวเข้าชั้นเลยอ่ะ หญ้าอะไรจะสูงขนาดนั้น จิ้ว โอ้โห มันกำลังทะเลาะกับไอ้เข้ด้วยอ่ะ โอเค แต่ฉันว่ามันสู้ได้ มันสู้ได้แน่ เรายิงมันไม่โดนเลย ต้องเข้าใกล้กว่านี้ก่อน อย่าเด้อ โอ้โห งูเหี่ยวเขียวคอเต็มไปหมดเลย อึ๊บ จึ๊ก เอ้ย แบบนั้น แบบนั้น อย่าเด้อ อุ้ย บาริโอเน็กซ์ โอเค save หน่อย ระไว้ไปหมดแล้ว ซ้ายก็งู ขวาก็บาริโอเน็กซ์ ถอยก่อน ปิ้ว อย่าเลย ชิดนี่ ชิดนี่ safe แน่ นี่ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว กินหมู กินหมู อันนี้มันอร่อยมากโคตร ลองกินดู มันเยิ้มๆ กินช้าไม่อร่อยหรอก มีแต่กระดูก นั่นแหละ <laughs> วิ่งมาทางนี้ด้วย เย้ ล้มสักทีหนึ่ง นะมันจะ เดี๋ยวมันเจอแน่เดี๋ยวมันเจอแน่ เดี๋ยวไปเรียกพวกแป๊บหนึ่ง ไหน เค ประดาละโอเคหายไปแล้ว ใส่อาหารเลย ลองไป เฮ้ยมัน เอาจริงเหรอ มันดูเป็นไก่อะมันไม่น่าจะตีคนปะ นี่คืออีกมอนหนึ่งที่แปลกมากชื่ออะไร คูตัสเหรอ คูตุส คูตุยากู ใช่ชื่ออะไรแชทช่วยด้วยอ่านไม่ออก คุซูเหรอ คุซุยากู ระหว่างรอมัน ตื่นเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจในนี้หน่อยไหมล่ะ น่าสนใจนะ บางทีอาจจะเจอตัวแปลกๆโอ้นั่นเจอแล้วตัวใหม่แชทตัวอะไรอ่ะ โอ้ไม่ใช่ใหม่มังกรเหรอ Earth Dragon นะ มังกรโลกว้าวโอ้ขอบคุณสำหรับ เฮ้ย100 บาทเลยโอ้ขอบคุณสำหรับตัวเนตด้วยนะ เท่มากเท่มากมังกรโลก แล้วก็ไอตัวไก่นี้แล้วดูที่มัน tame ได้ไหม เฮ้ย จะมึงอีกตัวนึงมึงอีกตัวนึงตัวซะ เอาหายไปแล้ว โอ้ยสามารถเทมได้จริงนะฮะมังกรกินเบอร์รี่ โอ้ มันน่าจะรักสงบนะฉันก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นมังกรกินเบอร์รี่แหมบรรยากาศมัน มาชวนกินตุตุมาก ในป่านี้ โอ้ฉันกำลังดูไก่เพลินๆอยู่เลยมันพุ่งจากไหนก็ไม่รู้ไอ้หมอนั่นเฮ้ยเสือทำไมไม่สู้เขา สู้มัน เออแบบนั้นแหละฮึบนี่ไงตื่นแล้วป่ะ วันนี้เราจะใช้ตัวนี้ ฟาร์มทรัพยากรพาพี่แกไปเวลก่อน เดินแบบนี้10 วันไม่น่าจะถึง แค่นั้นเจอแน่กูแค้นหยุดก่อน เบรกเขาให้ เบรกเขาให้ นี่ไงเรา โดนฟ้าเจ้าขับรถคาร์ แสบมากเมื่อกี้ เฮ้ย <laughs> ไอหมอนี่อีกแล้วอ่ะขอโทษทีนะรอบนี้ฉันอยู่สูงน่ะ เราต้องเอาเสือเราขึ้นด้วยปะมันว่ายน้ำไม่ค่อยเซียนอ่ะแต่เราต้องหาทางเอานี่ขึ้นก่อน นี่ โอเค แบบนี้ได้แบบนี้ได้ ฮึบ อึ๊บอ่ะโอ้โหเพออย่างเฟก ประสบอ้าว เพออย่างเฟก อี ฉันเห็นก่อนนะนี่แล้ว ฮึบ โอ้โห โอ้ตื่นแล้วมาน้องตัวนี้ไว้ฟาร์มหิน ฟาร์มมาเลยโลดไอหมอนี่มันไม่สามารถกระโดดได้แล้วแล้วนกมันครีบได้ไหมชัด เดี๋ยวลองเอาครีบมาปล่อยดู โอ้ครีบได้โอเค อึบหย่อน ลงวะ โอ้เอามาก เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว อึบ แถวนี้มีก็ไม่บอกฉันก็ได้ไม่ต้องพอไปถึงที่นู่นไกลก็ไกลเดินก็ยาก ข้ามน้ำข้ามมหาสมุทร โอ้ย เฮ้ย What the fuck what the fuck what the fuck what the fuck <laughs> วันนี้จะถึงไหมเนี่ย ไปเดลซาโกกัน ไปหาเหล็ก แล้วก็ถ้าเจอเทอริซิโนก็จะเอามาด้วย เอาละเปลี่ยนแผนเราอาจจะต้องขยับลูกๆของเราไว้ตรงกลาง <laughs> ต้นไม้ตีหล่นเลยอ่ะเปลี่ยนแผน โอ้ย ขอโทษทีใครไม่รู้เอ้า เหยียบใครอีกแล้วอ่ะ โอ้ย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 พาสซีฟ เยอะแล้ว ไอ้บอดี้ เสือยังพอว่านะเสือมันกระโดดได้แล้วตัวนิ่มฉันจะเอาขึ้นยังไงวะเนี่ยชัด วันนี้เราจะได้เหล็กกี่หมื่นวะ ดูจากทรงละ โอเคตรงนี้ได้อยู่นี่แล้วก็หย่อนลงมานี่ เฮ้ยลืม passive นะเมื่อกี้โอเค passive ให้เรียบร้อย เจอละจุดแรก อ้าว แองกี้หายไปแล้วอ่ะ อยู่อ๋อโอ้เตรียมพร้อมใช่ไหมล่ะเจอศูนย์เจอที่ที่ไว้แบบฟาร์มเหล็กลงรอเลยอันนี้ เก่งมากเก่งมากน้อง โอเคหมดละป่ะโก้ เป็นการฟาร์มเหล็กที่ น่าจะไม่มีที่อื่นทำปะ พวกเขาอะ เขาบอกแบบนี้มันยุ่งยากใช่ไหม ลงไงวะเนี่ยมันไม่มีที่ลงเหรอ เล็กหยุดเลยก่อนไม่เห็นกูได้ไง ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อน คิดแล้วอ่ะติดอะไรอ่ะ เออ หมดแล้วหมดแล้วหมดเลยหมดเลยบ้านฉัน มานี่ มึงจะไปกีตัวนิ่ม เจอตอละนี่แหละนี่แหละนี่แหละได้ได้ได้ อย่ามาเด้ออีกตัวหนึ่งข้างบนนั้น ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ร่มไว้โดดอ๋อร่มไว้โดดนี่ไง ครับแล้วแต่ว่าเมื่อกี้มันฉันนึกว่ามัน <laughs> ชื่อว่าน้ำมันลด <laughs> ตีมันอันนี้ฟาสีไม่ได้แล้ว เฮ้ยลดไม่ได้เตรียมอาวุธมาด้วยสวยมากแองกิโล กระทืบมันแบบนั้นช่วยกันเลยทุกคน มารุม มารุมตึ้ม โดนซะ จะต้องลำบาก ฮึบขนาดนี้ไหมเนี่ย <laughs> มีร่มเอาไว้ทำไมวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะน้อง ทำไม เป็นอะไร กลัวอะไรอะ เป็นอะไรมีอะไรเหรอ โอ้มีตัวใหม่ด้วยแชทตัวอะไรอะ ไม่เคยพบเคยเห็น อ๋อเป็นเซราโต เหรอ เป็นตัวที่เท่มากขึ้น เราต้องล่อมันให้มันหล่นไปก่อน โบ ไม่โดน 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 โดดสักทีเถอะโอ้เลือด 6,000 เอง แม่ปะคุณเสือแล้วกัน โอ้ความจริงเราเอาคุณเสือไป เขาเรียกว่าอะไรไปดูต้นทางก่อนก็ได้นะเนี่ย ตรงนี้มันทางแคบด้วยขี้เกียจขึ้น อ้ำ อ้ำ อ้า เสือ เสือเอามันเสือ เสือสู้สิอย่านิ่งอย่านิ่ง โอ้โหโอ้โหโหดอะ ตีมันเอ๊ะ แบบนั้น เก่งมาก มาเราใช้แองหนึ่งทีแล้วกันนะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ตรงนี้ ไปเลยโก้ วนหนึ่งรอบวนหนึ่งรอบ แต่เมื่อกี้มันตัวอะไรอะม้าน้ำฉันเคยเห็นแล้วหนึ่งตัวแต่ตอนนั้นยังไม่มีกล้องส่อง ก็ชื่อว่าฮิปโป แคมปัสโอ้โห ว่าแต่มีของเล่นแถมหรือเปล่าอัน เป็นสมอเหรอโอ้โหตัวไม่มอเลยนะในที่สุดถึงสักทีหนึ่งเป้าหมายของเรา ข้างหน้านู้นนะมีเหล็กแบบว่าเยอะมากเยอะมากตรงนั้นละเรามีเท่าไหร่กันแล้วเหล็กขอรวบรวมหน่อยได้ไหม500ตรงนี้ แล้วก็ในแองกิโลมีอยู่ 5,000 อุ้ยเป็นหมื่นแล้ว โอ้ยหลายหมื่นแล้ว 15,000 กว่าๆสัก 30,000 ไปอันนี้ หรมๆโหมีเนื้อแกะด้วยเยี่ยมเลย เอาไว้เทมไดโนเสาร์ ดีมาก และนี่แหละ ฝากไว้กับเจ้าหน่อยแล้วกันนะพาราเซอร์ ปึ๊บ จอดไว้ตรงนี้ มัน 100% ฉันมั่นใจมากว่ามันมี ลงเลยแล้วกัน โอเค โอ้โห มันให้ทีละตั้ง 2,000 เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์จะมี challenge มาเล่น เอ้ยวันเสาร์วันเดียวก็พอแล้วมั้งส่งของขวัญต่อเวลาอะไรเงี้ยมาดูกันว่าจะได้นอนกี่ทุ่ม แต่ว่าอย่า เยอะมากนะฉัน ดึกๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน ฉันโหลดอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องละเวลาดึกอะ นั่นเห็นไหมนี่ก็ <laughs> อุ้ยนั่นไงล่ะม้าเจอม้าแล้วอะแต่ต้องไปเอาแครอทก่อน โอเควันนี้ได้มาสัก2ตัวฉันก็พอใจละ นี่เลยตรงนี้แหละแชทข้าบอกให้มันคือสวรรค์แห่งการฟาร์มเหล็ก มันมีเหล็กที่ ให้เราแบบเยอะๆมันจะมีเหล็กสีทองทองอยู่แบบนั้น ฟาร์มได้ดีมากแต่ว่าพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวฉันขอไปหาฟาร์มไปหาจับม้าก่อน โดยการใช้น้องสมัยแครอทนี่ไง เก็บมาเยอะเลย พวกเจ้าก็ป้องกันตัวเองด้วยเดี๋ยวเกิดเหตุการณ์ ไม่ปกติจะแย่เอา เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วคุณม้า ม้าสีชาเลยอะแต่ว่าเลเวลน้อยอะ83เอง เลเวลน้อยๆกันจัง100เองเหรอมีอีกไหมงั้นฉันเคลียร์เลยแล้วกันเนาะเพื่อที่ เลเวลสูงๆจะได้มาเกิดใหม่ จัดการมัน ขยำคอ จะหนีไปไหนงับ รับไปซะ ตัวหนึ่ง เข้ามาละ โอ้หายไปแล้ว มีเจ้าถิ่นด้วย Small Dodo Rex Small จริงปะเนี่ย หรือว่าต้อง200ยังไม่กล้าเยี่ยมนะอุ้ยเจออีกหนึ่งม้า ไหนดูเลเวลหน่อยสิ66และ280และ80นี่ไงตบเข้าให้เลย ตบเข้าไป จะอยากได้สัก 300-400 ขึ้น นี่ตรงนี้ก็มีแครอทเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่รู้นะแล้วก็มีสาวรสให้ด้วย นี่เลยเก็บเลย สาวรสสักหน่อย โอเคป่ะนี่เลยไหนขอดูซิ สัก550 100และ66โอ้ยเจ้าหมาทำไมกรวกจังฟะจังหวัดเรามันเกิดโอเคอุ้ยเจอแล้วอีกหนึ่งตี้ ม้า วันนี้เกือบจะตัดใจแล้วไหมล่ะ หนึ่งตัวอยู่โดดๆเลยเหรอ ม้าโดดโอ้โห ไม่สิปกติเจ้าจะอยู่เป็นแก๊งไม่ใช่เหรอ แก๊งเจ้าหายไปไหนหมด หรือว่าโดนกินไปละ โดนกินไปแล้วแน่ๆ เหมือนจะไม่มีแล้วโอเค งั้นข้าว่าวันนี้เรา พับไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันพรุ่งนี้เรามาต่อกัน โอเคข้าว่าวันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เรานอนพัก กันที่นี่ค้างแรมกันสักหน่อย ขอบคุณทุกคนมากที่ อยู่ดูกันจนจบนะ